สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาอยู่กับปายอีกแล้วนะคะวันนี้บรรยากาศแปลกตาไปวันนี้พามาอยู่ในห้องแลบค่ะกับรายการเกษตรในจอขอจองในใจนะคะวันนี้นะคะอยู่ในเรื่องของกัญชาค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสมากใครๆหลายๆคนก็เริ่มสนใจหันมาดูเรื่องกัญชามากขึ้นค่ะวันนี้อยู่กับผู้เชี่ยวชาญซุปเปอร์พิเศษนะคะของเรื่องกัญชาค่ะให้อาจารย์แนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์อนุรักษ์อุดมนะครับ เป็นรองคณบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการของคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ แล้วก็เป็นทีมงานของห้องปฏิบัติการวิจัยกัญชาเพื่อการแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
ค่ะอาจารย์คะวันนี้เข้ามาในห้องแลบค่ะเราก็ต้องรู้เลยว่ามาในเรื่องของสารสกัดกัญชาค่ะให้อาจารย์เล่าให้ฟังดีกว่าว่าในแลบของอาจารย์นะคะเราได้ทำอะไรกันไปบ้างค่ะ
ครับก็ห้องปฏิบัติการวิจัยกัญชาเพื่อการแพทย์เหล่านี้นะครับ ก็คือเราได้รับอนุญาตนะครับ ครอบครองแล้วก็ผลิต ในเรื่องของการสกัดสารสำคัญนะครับแล้วก็วิเคราะห์สารสำคัญที่อยู่ในกัญชานะฮะกัญชงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง สารหลักๆในกัญชาตอนนี้ที่เราเน้นกันอยู่ก็คือตัว CBD กับ THC นะครับซึ่งจะมีประโยชน์ทางด้านทางการแพทย์เป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็ทำการวิจัยนะครับโดยได้รับ ตัวอย่างเนี่ยจากปปส.นะครับซึ่งเป็นตัวอย่างของกลางกัญชานะครับแล้วเราก็เอามาสกัดนะครับสาร2 ตัวนี้นะครับแล้วก็ทำให้บริสุทธิ์
ค่ะ อืม ค่ะเอามาสกัดสาร ค่ะ
เราจะได้
ค่ะ
CBD เพียว 99.9%
โอ้สุดยอดไปเลยนะคะ
นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ในตลาดโลกนะ CBD จะมีราคาสูงมากนะครับ
อืม
แล้วก็ นำไปใช้ในทางด้านทางการแพทย์นะฮะ
ค่ะ ก็ถ้าอย่างเราสกัดเองเราก็จะได้ราคาที่ถูกลงไหมคะอาจารย์
ทางเครื่อง ก็ถ้าเราสามารถสกัดเองได้นะครับก็จะเป็นพืชเศรษฐกิจที่เราสามารถที่จะ ส่งออกสาร
ตัวนี้
บริสุทธิ์ตัวนี้ออกต่างประเทศเนื่องจากว่า CBD ตัวนี้มันสามารถเอาไปใช้ใน
โอ้เราก็ยังขายได้ด้วย ค่ะ
อาหารเครื่องดื่มเครื่องสำอางแล้วก็ทางการแพทย์ได้
ค่ะ โอ้ โอ้ใช้ได้หลากหลายมากเลยนะคะตอนนี้ก็เลยแบบค่อนข้างที่จะมีคนสนใจกับกัญชามากเลยค่ะอาจารย์แล้วที่นี้เรายังมีทำอะไรอีกไหมคะ
นะครับ ครับ ครับผม นอกจากที่เราทำการวิจัยสกัดสารสำคัญพวกนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็เอาสารพวกนี้นะครับไปทดสอบนะครับในเรื่องของการยับยั้งเซลล์มะเร็ง
โอ
ปากมดลูกนะครับซึ่งก็ได้ผลดีพอสมควรในห้องปฏิบัติการนะครับ
้ ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยเราก็จะมี ห้องปฏิบัติการเราก็จะมีเครื่องมือที่เป็น เครื่องมือขั้นสูง
ค่ะ ค่ะ
ในการวิเคราะห์สารนะสกัดนะที่เป็น
ค่ะ
CBD THC
ค่ะ
CBG CBN
โอ้โหหลายสารเลยนะคะ
นะซึ่ง ห้องแลบเราสามารถวิเคราะห์ได้ถึง11ตัว
โอ้ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นวิธีมาตรฐานที่เราทำขึ้นมา
โอค่ะ ค่ะ ได้รับมาตรฐานแล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือได้รับยังไม่ได้มาอ๋อโอเคก็คือเรากำลังพัฒนาอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ยัง ไม่ได้รับมาตรฐานนะครับ <laughs> แต่ พัฒนาอยู่ ครับ
ค่ะแล้วในส่วนของห้องแลบอะค่ะก็เห็นว่ามีน้องๆมา ส่วนของนิสิตของเรามาช่วยด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับก็เราจะมีนิสิตปริญญาโทนะครับปริญญาตรีและปริญญาโทนะครับที่ทำงานวิจัยทางด้านนี้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มาช่วยในการสกัดและวิเคราะห์แล้วเรามีนักวิทยาศาสตร์ประจำหนึ่งคนนะครับที่อยู่ประจำห้
ค่ะ ดูแลอย่างนี้โดยเฉพาะ ใช่
องปฏิบัติการนี้ครับ
แล้วก็ต้องรักษาความปลอดภัยเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ระบบรักษาความปลอดภัยเราจะมีกล้องวงจรปิดตาม
ค่ะ
มาตรฐานของอย.นะครับ
ค่ะ
มีกล้องวงจรปิดนะครับรอบนอกนะครับหน้าต่างก็จะมีระบบอะลาม
ค่ะ
ส่วนห้องนั้นก็จะมีระบบสแกนลายนิ้วมือเข้ามานะครับแล้วก็
ค่ะ
เราจะมีตู้ที่เก็บกัญชาที่เป็นตู้เซฟนะครับโดยที่
ค่ะ
หัวหน้าห้องปฏิบัติการในห้องนี้ก็คือเป็นรองศาสตราจารย์ดร.วีระชัยพุทธวงศ์นะครับ
อืมค่ะ
ท่านก็จะเป็นผู้ที่สามารถที่จะเบิกจ่ายของกลางตัวนี้ออกมาให้
อ๋อ
ทำปฏิบัติการ
มาแอบขโมยไม่ได้นะคะเพราะว่าปลอดภัยขั้นสูงสุดเลยนะคะห้ามใครมาแอบขโมยเด็ดขาดค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ตอนเนี้ยประชาชนหลายๆคนรวมถึงแบบเกษตรกรเนี่ยก็ค่อนข้างสนใจที่อยากจะปลูกกัญชาค่ะอาจารย์มีคำแนะนำยังไงให้
ครับ ครับ
เหล่านั้นได้บ้างคะ
ตอนนี้ก็คือถ้า บุคคลทั่วไปนะครับหรือประชาชนที่สนใจที่อยากจะปลูกเนี่ยยังไม่สามารถปลูกได้นะครับเพราะยังผิดกฎหมายอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากจะปลูกเนี่ยก็คืออาจจะต้องรวมเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ
อืมรวมกลุ่มกันก่อน
แล้ว ก็มีความร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐนะครับซึ่งเช่นโรงพยาบาลหรือมหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะอืม ค่ะ
เพื่อที่จะขอใบอนุญาตในการปลูกขึ้นมานะครับเราถึงสามารถที่จะปลูกได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนตอนนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยที่เทรนที่มาแรงเลยก็คือกัญชงนะกัญชงอันนี้เราสามารถขอปลูกนะครับขอปลูกได้นะครับกัญชงนะครับซึ่งจะมีสารสำคัญคือ
ค่ะ ค่ะ ปลูกได้ค่ะ
CBD
ค่ะ
THC เหมือน
ค่ะ
กันนะครับก็คือเป็นตระกูลของกัญชานะครับก็สามารถทำได้ใช่ครับใช่ครับ
อืม ค่ะ คล้ายๆกันอืมแล้วกัญชงอย่างเงี้ยค่ะเอามาทำในส่วนของการแพทย์ได้ด้วยไหมคะหรือว่าได้แต่
ได้ด้วยครับก็คือเพราะว่าตอนนี้ ตัวกัญชงเนี่ยจะมีสาร CBD กับ THC CBD เนี่ย
ค่ะ
ในประเทศไทยเราเนี่ย พันธุ์กัญชงเราเนี่ยที่เป็นพันธุ์ที่ขึ้นทะเบียนนะครับ
ค่ะ
มันยังมี CBD ต่ำอยู่เพราะเนื่องจากว่า
อืม
ตัวกัญชงที่เราปลูกอยู่ในประเทศไทยจะเน้นในเรื่องของเส้นใย
อาค่ะ
นะฮะเส้นใยแล้วก็ ยังไม่ได้เน้นสารสำคัญฉะนั้น
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับตอนนี้ ทางห้องปฏิบัติการกำลังร่วมกับทางศูนย์ข้าว
ค่ะ
นะครับท่านศาสตราจารย์ดร.อภิชาติวรรณวิจิตรนะครับ
อภิชาติค่ะ ค่ะ
ในการทำปรับปรุงพันธุ์
ค่ะ
นะครับทางด้านกัญชง
โอ้ตอนนี้เราก็ทำในหลายๆส่วนเลยนะคะสำหรับมหาวิทยาลัยค่ะ
นะครับ ครับ ครับ
ได้ยินว่าตอนนี้นะคะอาจารย์ที่แลบก็คือรับวิเคราะห์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมก็คือตอนนี้ห้องปฏิบัติการวิจัยกัญชาเพื่อการแพทย์นะครับเรามีเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการวิเคราะห์สารทั้ง
ค่ะ
11 ตัวนะครับ
ค่ะ
ที่เน้นก็คือ THC กับ CBD ซึ่ง
ค่ะ
จะเป็นมาตรฐานที่ทางอย.กำหนดไว้นะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆนะทั้งผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องดื่ม
ค่ะ
หรือเป็นเครื่องสำอางนะครับที่สามารถผสมสาร CBD
ค่ะ ค่ะอืม
ลงไปได้เนี่ยก็คือมันจะมีมาตรฐานอยู่ว่าควรจะไม่เกินร้อยละเท่าไหร่
อ
ซึ่งทางห้อืงปฏิบัติการเราสามารถที่จะวิเคราะห์ในส่วนนี้ได้
ม วิเคราะห์ในส่วนนี้ได้ด้วยนะคะ
แล้วก็กำลังเปิดรับวิเคราะห์ในส่วนนี้อยู่นะครับแล้วก็เป็นมาตรฐานที่เขาใช้ทั่วไปนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะคะอยากจะนำมาวิเคราะห์ก็คือสามารถติดต่อได้ที่คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ได้เลยนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะแล้วก็ต้องทั้งหมดเนี้ยค่ะก็เป็นข้อมูลโดยทั่วไปของกัญชาแล้วก็กัญชงนะคะแล้วก็ในส่วนของมหาวิทยาลัยที่ทำเรื่องสกัดสารพวกนี้นะคะแล้วก็อนาคตข้างหน้านะคะเราก็หวังว่าเราจะพัฒนาพันธุ์กัญชงของเรากับศูนย์ข้าวนะคะให้ดีๆยิ่งขึ้นไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ไว้ด้วยนะคะที่มาให้ความรู้กับให้ข้อมูลกับเรานะคะสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับรายการเกษตรในจอขอจองในใจของเรานะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ